สวัสดีค่ะ นึกว่าเสี่ยที่ไหน เสี่ยซื้อรถหรู ราคาหลักล้าน เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 64 พันตำรวจตรี พงษ์ภักดิ์ สิริพัฒนพงศ์ สว กองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดขอนแก่น นำกำลังชุดปฏิบัติการสืบสวนและวิเคราะห์อาชญากรรม กองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดขอนแก่น ชุดเสือดาวพิฆาต เข้าควบคุมตัวนายกรกฎหรือเอ็ดดี้ อายุ 41 ปี ผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์ ในเวลากลางคืน ไปค้นหาของกลางเพิ่มเติม ภายในบ้านไม่มีเลขที่ ในพื้นที่บ้านโนนม่วง หมู่ 12 ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น หลังถูกรวบตัวได้ เนื่องจากใช้สลิปโอนเงินปลอม ซื้อรถกระบะยี่ห้อฟอร์ด 4 ประตู รุ่นแรปเตอร์ สีเทา หมายเลขทะเบียน กไก่ กไก่ 3132 อุบลราชธานี จากเต็นท์รถยนต์มือสองในจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 64 โดยอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายทองคำรูปพรรณภายในห้างแห่งหนึ่ง ริมถนนมิตรภาพในเขตเทศบาลนครขอนแก่น แต่ภายหลังจากที่ทางเต็นท์รถยนต์นำรถยนต์ที่ตกลงซื้อขายขึ้นรถบรรทุกสไลด์มาส่งที่ลานจอดรถของห้าง นายกรกฎผู้ต้องหากลับวางอุบาย หลอกลวงคนขับรถบรรทุกสไลด์ก่อนจะขับรถยนต์กระบะฟอร์ดหลบหนีไป ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะแกะรอยจนพบที่ซุกซ่อนรถยนต์กระบะและติดตามจับกุมตัวนายกรกฎผู้ก่อเหตุได้ พันตำรวจตรีพงษ์ภักดิ์เปิดเผยว่านายกรกฎใช้มือถือโทรติดต่อและอ้างตัวว่าเป็นเฮียตงเจ้าของร้านจำหน่ายทองคำรูปพรรณภายในห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ก่อนจะสั่งซื้อรถจากเต็นท์ตกลงซื้อขายกันเสร็จได้ทำการโอนหลักฐานการซื้อขายเป็นสลิปเงินที่ทำการโอนจำนวน 1,170,000 บาทที่ทางเต็นท์รถยนต์ไม่ได้ตรวจสอบ ต่อมาได้นัดหมายให้คนขายนำมาส่งที่บริเวณลานจอดรถด้านหลังห้าง ซึ่งนายกรกฎได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดไว้ที่ลานจอดรถระหว่างโรงพยาบาลศรีนครินทร์และมหาวิทยาลัยขอนแก่น ก่อนที่จะโดยสารรถแท็กซี่จากจุดดังกล่าวไปลงที่หน้ามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นได้เดินทางไปยังห้างดังกล่าว จนกระทั่งพบว่ารถยนต์สไลด์ได้บรรทุกรถกระบะฟอร์ดมาถึงปากทางเข้าห้างเพื่อไปที่ลานจอดรถ นายกรกฎจึงรีบเดินตามเข้าไป เมื่อไปถึงลานจอดรถด้านหลังห้าง นายกรกฎได้ทำทีบอกกับคนขับว่าตนเป็นลูกน้องของคนที่ซื้อรถคันดังกล่าว และแจ้งให้คนขับเข้าไปพบคนที่มาซื้อรถด้านในห้างก่อน เมื่อคนขับรถหลงเชื่อเดินเข้าไปในห้าง นายกรกฎได้อาศัยจังหวะดังกล่าวขับรถกระบะ หลบหนีออกไปจากที่เกิดเหตุ จากการสอบสวน นายกรกฎผู้ต้องหาให้การอีกว่าได้ขับรถกระบะคันดังกล่าว ไปจอดซุกซ่อนไว้ที่ลานจอดรถ ตรงจุดที่ตนจอดรถจักรยานยนต์ไว้ก่อนหน้านี้ และเก็บกุญแจรถยนต์กระบะไว้ที่ตัว จากนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์นำโทรศัพท์มือถือที่ใช้ก่อเหตุไปโยนทิ้งที่บึงสีฐาน ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วขับรถจักรยานยนต์กลับบ้าน ต่อมาวันรุ่งขึ้นได้ทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจพบรถกระบะคันดังกล่าวจอดซุกอยู่ จึงรีบขี่รถจักรยานยนต์นำกุญแจรถกระบะคันดังกล่าวไปโยนทิ้งที่ภายในป่า ริมถนนสาธารณะ ติดกับสถานีตำรวจภูธรย่อย มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น หลังจากทิ้งกุญแจรถกระบะแล้ว ขับรถกลับมาที่บ้านหลังดังกล่าว จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวนายกรกฎพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่น เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณค่ะ